Ross Payakorn สวัสดีค่ะ ดวงชะตาฟ้ากำหนดอ่ะจะเป็นไปตามดวงสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเชื่อการโคจรของดวงดาว คนที่มาดูดวงนะ ถ้าอายุ สามสิบ ต้นๆ มีงานทำมั่นคงแล้ว สิ่งที่คาดหวังต่อไปก็คือเรื่องแฟน มาดูดวงน้องคนนี้ค่ะ ราศีตุลเนี่ยดาวศุกร์คุณภาพนิด ตกวินาศ ชัดเจน ความรักไม่ดีเลย ดาวมฤตยู ดาวราหูเทวีโชคอยู่ในเรือนสหัชชะ บางตำราบอกว่าคนที่มีดาวมฤตยูกับราหู ให้ระวังเกี่ยวกับโรคมะเร็งค่ะ ต้องเก็บสถิตินะว่าใช่ไหม ดาวเสาร์เป็นประในเรือนพันธุพื้นฐานครอบครัวเธอเป็นคนต่างจังหวัด ดาวอังคารคุณภาพมหาอุดเด่นมาก อยู่ในเรือนสุภะ เธอมักอยู่ไม่ติดบ้าน เจ้าเรือนคือดาวพุธตกวินาศ ในเรือนกัมมะมีดาวจันทร์ เป็นเจ้าเรือน คุณภาพราชาโชค ถือว่าเป็นดาวดีในเรื่องงาน เธอเรียนจบด้านพยาบาล ทำงานโรงพยาบาลของรัฐ ถือว่าโชคดีและมั่นคงค่ะ มีดาวตกเรือนวินาศ ดาวอาทิตย์คุณภาพประ ดาวพุธคุณภาพเกษตร ดาวพฤหัสคุณภาพกลางๆ ดาวศุกร์คุณภาพเป็นนิด เสียดายนะคะ เสียไปแล้วสี่ดาว อาจารย์บอกว่าเก็บเงินไว้บ้างนะ บังคับตัวเองฝากเงินประจำไว้จนเกษียณจะได้มีเงินเป็นก้อน มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานปีนี้เรื่องงานไม่ค่อยดี ถามว่าอยากจะย้ายไหม อาจจะได้ย้ายนะ เธอมีปัญหากับรุ่นพี่ ตำแหน่งใกล้เคียงกัน ก็ลังเลนะคะจะย้ายดีไหม แต่ถ้าไม่ย้ายปีนี้ก็รอไปอีกยาวเลยค่ะ ดาวพฤหัสตรงทนัง สหัชชะ ราภะ ตกกรกินีจร ส่วนเรื่องแฟนอาจารย์บอกว่า ผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับเรา เธอคบมาสองปีกว่า ก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ ผู้ชายไม่ได้พูดถึงอนาคตอะไรเลย ดูดวงคู่ผู้หญิง ดาวอาทิตย์ปัตตนิมรณะ ถ้ามองอนาคตก็ไม่น่าจะดี ในโหราศาสตร์ไทยดาวศุกร์ตกวินาศ ความรักก็มีปัญหา ดูจะไม่ประสบความสำเร็จชีวิตคู่ ผู้ชายเกิดวันเสาร์เป็นอริในดวงผู้หญิง ผู้ชายดาวอาทิตย์ปัตตนิมรณะเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้ถ้าเคยมีแฟนน่าจะยังไม่เลิกกัน ดูแล้วยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้หญิงมากพอ อาจารย์บอกว่าทำใจนะ ถ้าต้องเลิกกัน เธอเคยมีแฟนแล้วเลิก เจอมาแล้วสามคนค่ะ สิ่งที่อยากเตือน เก็บเงินไว้บ้าง ดีที่เป็นข้าราชการแก่ตัวถ้าไม่มีคู่ก็คงไม่ลำบาก แต่ออมเงินไว้เผื่อหน่อยก็ดีนะคะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้ อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานเน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบย์ เสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ